พาดูซุปเปอร์ประเทศ UAE ประเทศที่รวยติดอันดับต้นๆของโลก
เข้ามาก็จะเจอแบรนด์เนมเป็นแว่นตา สายเกมก็จะถูกใจสิ่งนี้นะคะ มีทุกอย่างเลย PlayStation สาวก Apple ก็มีทุกอย่างเช่นกันนะคะ ตั้งแต่ AirPods แล้วก็นี่เป็น Apple ที วี นะคะทุกคนใส่กล่องไว้อย่างนี้เลยนะคะ สามารถหยิบไปจ่ายเงินได้เลย และนี่ก็เป็น iPhone นะคะ iPhone สิบสี่ น้ำหอมแบรนด์เนมก็มีนะคะ นี่หลากหลายมากเลย อันนี้คือ Chanel อันนี้เป็นของ Tom Ford นะคะ ขวดนี้ราคา ห้าพัน บาท
นี่เป็นโลชั่นทาตัวนะคะ ที่ทาแล้วจะรู้สึกเหมือนอากาศติดลบห้า อันนี้ก็เป็นกาแฟของอาราบิกนะคะ ของเนสกาแฟ ในส่วนของ Coffee Mate ก็มีหลากหลายรสชาติมากๆ ใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ